ปิดด่านปุ๊บคอลเซ็นเตอร์เงียบปั๊บ บิ๊กหวานพลตำรวจเอกธวัชชัย จเรตำรวจแห่งชาติเผยว่าหลังไทยสั่งปิดด่านและตัดระบบโทรคมนาคมที่ชายแดนไทยกัมพูชาปรากฏว่าการหลอกลวงทางไซเบอร์ลดลงเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่ากัมพูชาคือฐานใหญ่ของแก๊งคอลเซ็นเตอร์อันดับหนึ่งแต่ที่ผ่านมาทางการกัมพูชากลับไม่ค่อยให้ความร่วมมือในการปราบปรามตอนนี้สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากชายแดนถูกบล็อก บ่อยครั้งที่ทำให้โทรศัพท์หลอกลวงเริ่มเงียบลงอย่างเห็นได้ชัด ถึงแม้จะยังไม่ได้ประสานโดยตรงกับตำรวจกัมพูชาแต่ไทยก็เตรียมใช้ UNODC และ INTERPOL เพื่อกดดันให้กัมพูชาร่วมปราบแก๊งเหล่านี้อย่างจริงจัง เพราะเราจะไม่ยอมให้คนไทยต้องตกเป็นเหยื่ออีกต่อไป คุณผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้มีส่วนร่วมได้ที่ช่องคอมเมนต์เลยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจเอาไว้คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสำคัญกับอับดุลนักเล่าข่าวลุงจะเล่าให้ฟังครับ